น้อมสักการะแด่ดวงวิญญาณหลวงปู่เจียมกุลวณิช หลวงปู่พระพรหมคุณาภรณ์บวรสงฆ์ เป็นเอกองค์พุทธางกูลเพิ่มพูนผล ศีลสังวรสอนธรรมหนุนนำชน กอบกุศลเสริมสร้างไม่ส่างซา บำรุงราษฎร์ศาสตร์กษัตริย์ประวัติเลิศ ทุกแหล่งเทิดเกียรติกำจายหลายสาขา ทั้งบุญทานสาธุชนคนศรัทธา น้อมสกาอาจินแด่วิญญาณ หลวงปู่เจียมกุลวณิชเป็นบุตรคนที่สามในจำนวนแปดคนของพ่อปลื้มและแม่สาย เกิดที่บ้านคลองขวาง ตำบลลาดขวาง อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันอังคารที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปฐมวัย พ่อปลื้มได้พาเด็กชายเจียมไปฝากเป็นเด็กวัดไว้กับพระอธิการแก่น เจ้าอาวาสวัดชัยชนะสงคราม กรุงเทพมหานคร และได้เริ่มเรียนบาลีไวยากรณ์กับพระอาจารย์นู และพระอาจารย์บุญวัดไตรมิตรวิทยาราม นอกจากนี้ยังได้เรียนภาษาจีน ภาษาอังกฤษกับอาจารย์ฝรั่งอีกด้วย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หลวงปู่ได้เข้าเรียนแพทย์ที่โรงเรียนแพทย์หลวงได้ โดยเป็นนักเรียนแพทย์เสือป่า ประจำกรมนักเรียนแพทย์เสือป่าหลวง จากนั้นจึงได้มีโอกาสเป็นเสือป่ากองเดินข่าวหลวงรักษาพระองค์ และได้เข้าเฝ้าถวายตัวต่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงจัดตั้งกองเสือป่าและกองลูกเสือ ต่อมาหลวงปู่ได้ขอพระราชทานนามสกุลให้แก่พ่อปลื้ม โดยได้รับพระราชทานนามสกุลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โดยพระราชทานนามสกุลว่ากุลวณิช ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี ได้เข้าเป็นนักเรียนนายดาบที่กองร้อยนายดาบ เมื่อศึกษาจบจึงได้รับยศเป็นนายดาบ รับราชการที่กองพลทหารบกที่ สิบ จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อรับราชการอยู่ระยะหนึ่งจึงลาออกจากราชการทหาร ครั้นอายุได้ ยี่สิบสี่ ปี หลวงปู่จึงได้อุปสมบท เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยหลวงพ่อจี๊ด เจ้าอาวาสวัดลาดขวางจัดบวชให้ และได้ช่วยเหลือหลวงพ่อจี๊ดในการพัฒนาวัดลาดขวาง ทั้งด้านสิ่งปลูกสร้าง โดยช่วยสร้างศาลาโรงเรียนนักธรรมบาลี และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากที่วัดลาดขวางแล้ว หลวงปู่ยังจาริกไปช่วยสอนนักธรรมตามวัดต่างๆอีกหลายวัด ต่อมาท่านจึงได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูอาทรพิพิธกิจ และได้เป็นเจ้าอาวาสวัดลาดขวาง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงปู่ได้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนมัธยมขึ้นที่วัดลาดขวาง โดยใช้อาคารเรียนนักธรรมบาลี โรงครัวของวัดเป็นที่เรียน เมื่อมีกุลบุตรกุลธิดาในละแวกนั้นมาเรียนกันมากขึ้น จึงได้ทำหนังสือขออนุมัติเปิดโรงเรียนมัธยม ต่อกระทรวงศึกษาธิการ และโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลก็ได้พัฒนามาโดยลำดับ มีเอกลักษณ์ที่สำคัญของโรงเรียนคือ การหยุดสอนในวันโกนวันพระ อันเป็นดำริที่สำคัญของหลวงปู่ ต่อมาสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ด้วยความเห็นชอบของคณะกรรมการมหาเถรสมาคม ได้มีพระบัญชา ลงวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ให้หลวงปู่เจียมไปเป็นเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร พระอารามหลวง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพคุณาทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมเสนานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ เจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏ ที่พระพรหมคุณาภรณ์ อันเป็นสมณศักดิ์สุดท้ายของหลวงปู่ ผลจากการที่หลวงปู่ทำคุณประโยชน์ไว้แก่สังคมและประเทศชาติไว้มากมาย สภามหาวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยต่างๆ จึงได้พิจารณามอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่หลวงปู่ ถึงเจ็ดปริญญาด้วยกัน ได้แก่ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยรามคำแหง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยบูรพา และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลวงปู่เป็นผู้มีสุขภาพดีและแข็งแรงมาตลอด กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อายุได้ เก้าสิบสอง ปี หลวงปู่เริ่มเดินไม่สะดวก มีอาการเหนื่อยหอบ อ่อนเพลีย จึงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ตราบจนวันพฤหัสบดีที่สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที หลวงปู่ได้ละสังขารด้วยอาการสงบ หลวงปู่พระพรหมคุณาภรณ์ผู้ซึ่งเกิดในแผ่นดินรัชกาลที่ห้า มรณภาพลงในรัชกาลที่เก้า เป็นบุคคลห้าแผ่นดิน การละสังขารของหลวงปู่ก็เสมือนต้นโพใหญ่ที่ล้มลงตามกาลเวลา แต่เกียรติประวัติและคุณงามความดีของหลวงปู่ยังคงจารึกบนผืนแผ่นดินไทยตลอดไป อ้อหลวงปู่สู่สวรรค์วิมานไหน บุญจงได้ดลช่วยอวยประสาน ผ่านกามาพจรสมพรหมพิมาน แล้วนิพพานดับขันสันติเทิน